อี พี ที่หก เกาะแห่งเสียงเพลงต้องสาป คืนหนึ่ง หลังงานเลี้ยงในเมืองลูมิลา สัตว์แห่งความฝันปรากฏตัวต่อหน้าไลอา เคียน และมีลาอีกครั้ง มันบอกว่าเงามืดกำลังแผ่ขยายออกไปนอกเมืองลูมิลา ดินแดนแรกที่ได้รับผลกระทบคือเกาะแห่งเสียงเพลง ดนตรีที่คอยปกป้องผู้คน บัดนี้กลับกลายเป็นบทสาปทำให้หัวใจผู้คนหลับใหล สามสหายจึงตัดสินใจออกเดินทางโดยใช้สะพานสายรุ้งเป็นทางลัดไปสู่เกาะนั้น การมาถึงเกาะ ทันทีที่เท้าเหยียบชายหาด พวกเขาได้ยินเสียงเพลงอ่อนๆ คล้ายบทกล่อมเด็ก แต่แทนที่จะอบอุ่น กลับทำให้รู้สึกง่วงและเศร้า ผู้คนบนเกาะนั่งนิ่ง เงียบงัน ดวงตาลอยเหมือนหลับในฝันร้าย บางคนยังฮัมทำนองเดียวกันซ้ำไม่หยุด เสียงเพลงนี้มันดูดพลังใจของทุกคนไป เคียนเอ่ยด้วยสีหน้ากังวล ตำนานของเกาะ ทั้งสามได้พบนักดนตรีชราคนหนึ่งที่ยังพอมีสติ เขาเล่าว่า ครั้งหนึ่งเกาะนี้เคยมีระฆังแห่งท่วงทำนองที่บรรเลงเสียงดนตรีบริสุทธิ์ปกป้องเรา แต่เงามืดได้เข้ามาครอบงำ ทำให้ระฆังถูกสาป เสียงที่ออกมาจึงกลายเป็นบทเพลงแห่งการหลับใหล เพื่อช่วยเกาะนี้เด็กๆจึงเดินทางไปยังหอระฆังกลางทะเลที่ตั้งอยู่บนเกาะเล็กๆกลางน้ำ การเผชิญหน้าในหอระฆัง เมื่อไปถึงหอระฆังสูงเสียดฟ้า เสียงเสียงเพลงดังสะท้อนรอบตัวจนเกือบทำให้ทั้งสามหมดสติ แต่พวกเขาตั้งสติได้ทัน ไลอาใช้ความกล้าก้าวขึ้นบันไดสูงท่ามกลางเสียงก้อง เคียนใช้สติปัญญาค้นหากลไกของหอระฆังที่ถูกบิดเบียน มีราใช้เสียงหัวเราะใสพยายามกลบเสียงสาปชั่วร้าย เมื่อขึ้นไปถึงยอด พวกเขาพบเงามืดนักขับขานยืนเฝ้าระฆัง มันร้องเพลงเสียงต่ำสะกดใจไล่ออกว่า ใครก็ตามที่กล้าแตะต้องระฆังนี้ จะต้องหลับใหลไปชั่วนิรันดร์ การชำระล้าง เคียนตะโกนขึ้นว่า เสียงเพลงแห่งเงามืดจะไม่มีวันชนะ ถ้ามีเสียงหัวใจจริงๆ ไลอาและมีลาจึงช่วยกัน ไลอาใช้พลังใจตีระฆังครั้งแรก เคียนปรับกลไกให้เสียงที่แท้จริงของมันดังออกมา มีราหัวเราะใสก้องไปทั่วหอ ทำให้เสียงระฆังบริสุทธิ์กลับคืน เสียงใสกังวานกระจายไปทั่วเกาะ ดนตรีแห่งการปกป้องหวนคืน เงามืดนักขับขานกรีดร้องก่อนจะสลายไปเป็นควันดำ การฟื้นคืน ชาวเกาะค่อยๆตื่นจากพะวง ดวงตากลับมาเป็นประกาย พวกเขาพากันร้องเพลงแห่งความสุขแทนเสียงสาปแช่ง นักดนตรีชรามอบพิณแห่งประกายดาวให้เด็กๆ เป็นของขวัญ และบอกว่า ทุกครั้งที่เจ้าบรรเลงพิณนี้ เสียงเพลงแห่งมิตรภาพจะช่วยปกป้องหัวใจจากเงามืด คืนนั้นสามสหายนั่งบนชายหาด ฟังเสียงระฆังใสกังวานที่กลับมาบรรเลงอีกครั้ง พร้อมรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางครั้งใหม่เท่านั้น ครั้งต่อไปเด็กๆทั้งสามคนจะออกเดินทางไปที่ใดกัน ให้เพื่อนๆทุกคนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆในการสร้างสรรค์ผลงาน ขอบคุณครับ